พอบรรลุระดับอีมา พลังก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่า ขนาดคมหมัดพิศวงยังฆ่าไอ้เวรนี่ไม่ได้ ไอ้มนุษย์ โมโหแล้วเหรอ ยิ่งโมโหก็ยิ่งเปิดเผยช่องว่างออกมาได้ง่ายๆนะ ความรวดเร็วนี้ อีกนิดเดียวเองความเร็วของมันเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้ กว่าก่อนหน้านี้เยอะเลย หมัดพิศวงระเบิดต่อเนื่อง การป้องกันของมันแข็งแกร่งมาก แอบตึงมือแฮะ ไป มนุษย์เอ๋ย แกโดนความมืดมิดกัดกินแล้ว ดูซิคราวนี้แกจะทำอะไรได้อีก เฮ้อ ดีนะที่ฉันมีพลังของอัศวินช่วยต้านทาน ปกป้องสมองส่วนที่สำคัญที่สุดเอาไว้ได้ ไม่งั้นถ้าโดนพลังงานความมืดมิดกัดกินอย่างสมบูรณ์เมื่อไหร่ เราอาจจะสูญเสียการควบคุมตัวเองไปเลย เกือบไปนะ ย่า ไอ้มนุษย์ สำหรับเราแล้วการโจมตีของมันไม่น่ากลัวอะไรเลย อาวุธชิ้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่พ่อแม่เจ้าของร่างให้มาตอนอายุ 12 คุณภาพเป็นแค่ระดับ F น่าจะทะลุเปลือกของมันเข้าไปได้ยาก แต่ว่าถ้าเสริมด้วยน้ำแข็งแล้วก็ ประมาณนี้แหละ ทะลุไปซะ ยาก ต่อไปก็ถึงเวลาจบแล้วนะ โปมนุษย์อย่างแกคิดจะฆ่าฉันงั้นเหรอ จงตื่นขึ้นมา งั้นเราก็มาตายด้วยกันเถอะ กลิ่นอายนี่ มนุษย์ต้นไม้ยักษ์นี่ เป็นสัตว์ประหลาด เป็นสัตว์ประหลาดระดับดี ไม่ใช่แค่นั้น พลังงานความชั่วร้ายของป่าทั้งผืนเหมือนกำลังไปรวมตัวอยู่ที่มัน งานยากแล้วสินี้ หัวใจผู้กล้ามุ่งหน้าไม่ย่อท้อในสถานการณ์วิกฤต สามารถเผาผลาญแก่นแท้เลือดและวิญญาณระเบิดพลัง10 เท่า คุณหนูลิซี่ รอหน่อยนะ เดี๋ยวพวกเราก็ถึงแล้ว ช่วยเร่งมือด้วยค่ะ เพื่อนร่วมทีมฉันต้องการการรักษาด่วนจริงๆ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ สัญญาณหายไปไหนแล้ว นั่นมัน พลังชั่วร้ายอะไรกัน ทำไมถึงได้รุนแรงขนาดนี้ มาจากส่วนลึกของป่าทางนั้นไป ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเขาใช่ไหม พลังงานของมันยังอยู่ที่ระดับดี แต่มันรวบรวมกลิ่นอายความมืดมิดทั้งหมดของป่าเข้ามาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ต้องโจมตีทีเดียวให้ตาย ถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อ คนที่ตายอาจจะเป็นเราแทน พรสวรรค์ตำนานหัวใจผู้กล้ามุ่งหน้าไม่ย่อท้อในสถานการณ์วิกฤต สามารถเผาผลาญแก่นแท้เลือดและวิญญาณระดับ ระเบิดพลัง10 เท่า เอาวะ ถึงหลังจากระเบิดพลังแล้วจะตกสู่สภาวะอ่อนแอก็ต้องลองเสี่ยงดูตักตั้ง มันกำลังจะโจมตีแล้ว พยายามจัดการแกก่อนเลยแล้วกัน หัวใจผู้กล้าของฉัน อ่ะอ่ะอ่ะมุ่งหน้าไม่ย่อท้อ หืม โอ้ย ฉันเป็นพวกเดียวกับแกนะ คนที่แกต้องกำจัดคือไอ้มนุษย์นั่นต่างหาก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย พลังของมันน่ากลัวกว่าที่คิด เข้ามาแล้ว ศึกตัดสินของจริงเริ่มแล้ว ระเบิดพลัง อะไร มัน ฆ่าตัวตาย ทำไม ความทรงจำของวิญญาณต้นไม้ที่เป็นร่างกายของสัตว์ประหลาด แต่ก็มีกลิ่นอายวิญญาณต้นไม้ที่สะอาดบริสุทธิ์ขนาดนี้หรือว่า ส่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามนุษย์ต้นไม้มายอมรับพิธีชำระล้างด้วยพลังงานมืดมิดซะ และเราจะปล่อยพวกแกไป เจ้าตัวน้อยแกคือของขวัญจากสวรรค์ของเผ่ามนุษย์ต้นไม้เรา หวังว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าจะปกป้องแกได้ แต่แกต้องรอดจากพ้นภัยนี้นะ นี่เองเพราะแบบนี้จึงได้กลายเป็นวิญญาณต้นไม้นี่สินะ ความจริงที่เกิดขึ้นในป่ามอส กู้ อย่าเศร้าไปเลยเด็กน้อย จงมีชีวิตอยู่ต่อไปและใช้ชีวิตให้ดี มนุษย์เอ๋ยฝากเด็กคนนี้ด้วยนะ ถึงแม้จะไม่ใช่มนุษย์แต่ความกล้าหาญของนายทำให้ฉันนับถือจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ ต้นตอความผิดปกติของป่าบอสหายไปแล้ว ซึ่งบางอย่างที่สำคัญว่าจะหายไปด้วยก็เถอะ โอ้ ไอ้นักเวทต้นไม้ชั่วนี่ มีของดีเยอะแยะ แจ๋ว เกาะหัวเกาะแขน เกาะตัวยังใช้ได้ เปลือกไม้ดำชนิดนี้เป็นวัตถุดิบที่ไม่เลว ส่วนคาถาเวทคงยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาไปขายในตลาดมืดแล้วกัน ว่าแต่ของเยอะขนาดนี้จะเอาออกไปยังไงล่ะเนี่ย หือ นั่น สลงหญ้าตัวนี้เป็นกระเป๋ามิติเหรอ กิจของหัวขโมย มีหินดวงดาวมืดมิดระดับกลางอีก10กว่าก้อน เป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับโปรที่จะเกิดขึ้นระดับดีอย่างเรา แต่ของสำคัญที่สุดก็คือตัวกระเป๋ามิติเองนี่แหละ ของประเภทนี้โปรระดับ C ยังไม่ได้มีกันทุกคน แต่เรากลับเจอบนตัวของสัตว์ประหลาดที่ยังไม่ถึงระดับดีเนี่ยนะ แปลกเหมือนกันแฮะ รูปลักษณ์ภายนอกอุบาทไปหน่อย ต้องได้แปลงโฉมแน่ๆ ทนใช้ไปก่อนแล้วกัน ทำความเคารพเสร็จแล้วเหรอ อืม เข้มแข็งจริงๆเลยนะเจ้าตัวเล็ก ต่อจากนี้ก็อยู่กับฉันนี่แหละ ฉันจะช่วยชี้ทางให้นายเติบโตได้อย่างดีเอง คุณหนูลินซีในส่วนลึกของป่ามอสเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทราบสาเหตุระดับอันตรายอยู่ที่ระดับดีหรือมากกว่า กรุณาซ่อนตัวให้ดีพวกเราจะรีบไปให้ถึงนะ ค่ะ ส่วนลึกของป่ามอสเกิดความเปลี่ยนแปลง พี่ไป จนถึงตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย เขาคงไม่ได้ เอ๊ะ พี่ไปกลับมาสักที ทีมกู้ภัยบอกว่าในส่วนลึกของป่ามอสเกิดความเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวมาก นายไม่ได้เจออันตรายอะไรใช่ไหม ทีมกู้ภัยใกล้ถึงแล้วเหรอ ลินซีเธอคงจำเรื่องที่ฉัน บอกเธอให้รับปากฉัน ไว้ได้สินะ พี่ไปทำไมถึงแกล้งสลบไปแบบนั้นล่ะ มันเป็นการโกหกคนนะ เจ้าหน้าที่เชียงกง ลินซีปลอดภัยก็ดีแล้ว เธอตามทีมกู้ภัยกลับไปที่ค่ายพักก่อนนะ พวกนายตามฉันเข้าไปในส่วนลึกของป่าต้องสืบสวนต้นตอความเปลี่ยนแปลงผิดปกตินี้ให้เจอ ชานเมืองค่ายพัก ฉันไปนะ พี่ไปเดี๋ยวก่อน รางวัลของภารกิจให้หัวหน้าทีมโอนเข้ามาหาฉันโดยตรงได้เลย ตาคนนี้นี่ ลินซีตอนอยู่ในป่ามอสเธอได้เจอคนอื่นหรือเปล่าที่เป็นโป โปคนอื่นเหรอคะ ไม่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ปัญหาจากต้นตอความเปลี่ยนแปลงส่วนลึกของป่ามอสได้รับการแก้ไขแล้วนะสิ ฉันเลยสงสัยว่า จะเป็นโประดับดี หรืออาจเป็นยอดฝีมือลึกลับระดับซีก็ได้ หรือว่าพี่ไปเหรอ แต่เขาเพิ่งจะปลุกอาชีพได้ไม่นานเองนะ เมืองหลี่หมิงเขตชุมชนมือโปร เข้าไปเสี่ยงครั้งนี้เกือบตายแล้วจริงๆ ดีนะที่ได้ศักยภาพของอาชีพอื่นสนับสนุน ดูเหมือนจะต้องรีบเรียนรู้ทักษะอาชีพอื่นๆบ้างแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากเปิดเผยตัวจะหาทักษะพวกนั้นมันก็ยากเกินไปหน่อย ต้องคิดหาวิธีก่อนนะ หิวแล้วเหรอ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วฉันจะหาอะไรดีๆให้กิน ว่าแต่เจ้าตัวเล็กนี่มันกินอะไรล่ะ หัวหน้าผู้จัดการชุมชนมือโปร ชงเชียน พอฝ่ายเป็นตาย ชงเชียนก็ฮุบคฤหาสน์สกุลไปไปเป็นของตัวเอง นี่คงกำลังย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่อยู่ละสิ ไปจินนี่นะกำลังอยากคุยกับนายอยู่พอดี พอเข้าอยู่แล้วถึงได้รู้นะว่าคฤหาสน์สกุลไปเนี่ยมันสุขสบายดีจริงๆ งั้นเหรองั้นขอให้เพลิดเพลินกับเวลาที่เหลืออยู่นะ กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ที่ไม่มีใครกล้าอวดดีต่อหน้าฉันแบบนี้ ที่นี่เหรอตลาดมืดเมืองหลีหมิง เอาของที่ไปประเมินราคาก่อนดีกว่า แล้วค่อยหาซื้อทักษะที่จำเป็นต่ออาชีพอื่นๆ ฉันหิวแล้ว อยากชอบกินของพวกนี้เหรอ อาหารของมนุษย์ไม่ถูกปากเจ้าตัวเล็กนี่สินะ หอสมบัติเข้าไปดูเลยดีกว่า ว่าจะมีของที่เด็กคนนี้กินได้หรือเปล่า คนเยอะขนาดนี้ต้องต่อแถวกี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนอาชีพนักประเมินสมบัติก็เนื้อหอมอยู่ดี ทำไมห้องนี้คนน้อย เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่เหรอ ดีแล้วแหละ แค่ไอเทมระดับต่ำๆก็เป็นนักประเมินคนไหนก็เหมือนกัน คนเข้าไปลองของอีกแล้วล่ะ ร้านนั้นกฎโหดจะตาย ยังมีคนกล้าเข้าไปหาเรื่องใส่ตัวอีกเหรอ ก่อนนะ ถ้าได้เจอคนสวยขนาดนั้นใกล้ๆสักครั้ง ต่อให้โดนทุบจนน่วมก็กลับมา มันก็อาจจะคุ้มค่านี่ ฉันขอรอดูเฉยๆแล้วกันว่าไอ้หมอนั่นจะมีจุดจบยังไง แค่ร้านประเมินราคาไอเทมต้องจ้างโปรระดับซีมารักษาความปลอดภัยเลยเหรอ เฮ้อ ไอ้พวกไม่เจียมตัวมาอีกแล้ว ในเมื่อกล้าเข้ามาก็รู้กฎของร้านนี่ดี แก้ปริศนาวงเวทพลังจิตวิญญาณที่เจ้านายของฉันตั้งไว้ตรงนี้ให้ได้ แล้วร้านเราจะประเมินสินค้าให้นายฟรี แต่ถ้าแก้ไม่ได้แล้วก็ต้องโดนฉันต่อยสามหมัด วงเวทนี่มัน สำนึกตอนนี้ยังทันรีบไสหัวออกไปจะได้ไม่เจ็บตัว แต่ฉันบอกไว้ก่อนนะ เจ้าของร้านนี่หลอกใช้คนเก่งจริง ทั้งที่ตัวเองเป็นคนต้องการความช่วยเหลือแท้ๆ แต่กลับวางท่าเหมือนอยู่ในจุดที่สูงกว่าคนอื่นว่าไงนะ นี่แกว่าเจ้านายฉันเหรอ ทำไมเขาวงเวทพลังจิตวิญญาณผืนนี้หายากมาก มันช่วยพวกนักเวทที่มีพรสวรรค์วิเศษ ไม่ให้พลังจิตวิญญาณว้าวุ่นจนระเบิด ตอนนี้กำลังเลื่อนระดับได้ แต่ถึงอย่างนั้นเส้นพลังจิตวิญญาณบนภาพก็ละเอียด แล้วก็ซับซ้อนจนดูยาก การขับเคลื่อนพลังจิตวิญญาณ ภายในร่างกายของคนที่วางวงเวทนี้คงเกิดปัญหา คาแก้ปริศนาปลดล็อกมันให้เอามาแลกกับการประเมินไอเทมง่อยๆ 2-3 ชิ้นไม่ได้หรอก คิดแต่จะได้โดยไม่ยอมแลกสิ่งที่เหมาะสมน่าสมเพชจริงๆ มันจะมากเกินไปแล้ว กล้าดียังไงใส่ร้ายเจ้านายฉัน ลองถามเจ้านายแกดูสิ ว่าตอนนี้ ที่กำลังซึมซับแสงจากประตูดวงดาว มันรู้สึกปวดร้าวไปถึงกระดูก แล้วพลังจิตวิญญาณก็พุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งด้วยหรือเปล่า นี่เป็นสัญญาณบอกว่าแกใกล้จะตายแล้วนะ เตรียมตัวไว้ด้วยแล้วกัน แกน่ะแช่งเจ้านายฉันเหรอ ไม่ต้องมีปากไว้ใช้แล้วไอ้เวร ฮะ จั่วถาหยุด เจ้านาย ถ้านายปลดล็อกวงเวทนี้ได้จริงๆ ฉันมีรางวัลตอบแทนน้ำใจให้อย่างงาม ที่ไอ้หมอนี่พูดเป็นเรื่องจริงเหรอครับ นี่คือท่าทางของการขอร้องให้คนอื่นช่วยของเธอเหรอ ตัวตนลูกน้องก็บ่งบอกตัวตนเจ้านายได้ดีแล้วนะ รอความตายไปแล้วกัน แก อะไรนะ แกจะทำไม รัศมีของไอ้เด็กนี่ทำไมน่ากลัวขนาดนี้ ทั้งที่เป็นแค่ระดับ E แท้ๆ แรงกดดันหนักอึ้งนี่คืออะไรกัน ขออภัยครับ ได้โปรดยกโทษให้ด้วย ที่ผมทำกิริยาไม่เหมาะสมกรุณาช่วยเจ้านายของผมด้วยเถอะครับ ถ้าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการขอโทษ โลกนี้คงไม่มีสงครามหรอกนะ นั่นมันองครักษ์โหดของร้านนั่นไม่ใช่เหรอ ผมผิดไปแล้วครับ ได้โปรดให้อภัยด้วยเถอะ เฮ้ย ขอหยิกทีดิ นี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่า ทำไมไอ้องครักษ์หน้ายักษ์นั่นกลายเป็นฝ่ายคุกเข่าล่ะ ไอ้หน้าอ่อนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ยกโทษให้กับความไร้มารยาทของลูกน้องฉันด้วยเถอะนะ และได้โปรดรับคำขอโทษจากจริงใจของพวกเรา สหายข้างหน้าที่มาเมืองของฉันน่ะ ฉันจะขอต้อนรับนะ ได้ถือว่าเรานัดกันแล้ว ความทรงจำที่ห่างไกลเหลือเกิน ตอนนั้นเราเป็นแค่โปรระดับ A ส่วนเธอคือสหายร่วมรบ ที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา ผู้หญิงคนนี้คือทายาทของเธอเหรอ เธอชื่ออะไร ฉันชื่อจัวหญิงค่ะ กรุณารักษาฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะตอบแทนอย่างดี จัวหญิงแช่จั่ว ว่าแล้วเชียว ให้ฉันช่วยนะ ได้แต่ต้องจ่ายค่าตอบแทนมาก่อน ประเมินราคาของพวกนี้ให้ที ของที่อยู่ในลิสต์ด้วยนะ ไอ้หมอนั่นยังเด็กอยู่เลย แถมไม่ใช่อาชีพนักเวทด้วย มันจะรักษาท่านได้จริงเหรอครับ บางทีมันอาจจะเป็นนักฆ่าที่ตระกูลส่งมา หรือไม่ก็ไอ้ขี้โม้คนนึง ความผิดปกติในร่างกายฉันเป็นความลับ มีแต่ฉันคนเดียวที่รู้ แต่เขาดูออกในครั้งเดียวที่มองแถมอธิบายได้อย่างละเอียด อย่างกับเห็นด้วยตาตัวเอง แต่ว่า จั่วถานนายน่าจะรู้สถานการณ์ในตระกูลเราดีไม่ใช่เหรอ นายรู้ดีความรับผิดชอบของร่างกายฉัน ถ้ามีคนสายอื่นในตระกูลรู้เข้าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เจ้านาย ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ขอแค่มีโอกาสในการรักษาต่อให้มันจะน้อยนิดแค่ไหนฉันก็จะต้องคว้ามันมาให้ได้ เลิกกระมิดกระเมียน แล้วมาเริ่มกันเถอะ แบบนี้ได้หรือยังคะ วงเวทนี้มีรูปแบบทับซ้อนกันหลากหลาย มีทั้งที่ใช้ต่อสู้และก็รูปแบบสนับสนุนอื่นๆ ร่างกายของนักเวทน่ะอ่อนแอตอนเลื่อนระดับ จำเป็นอย่างมากที่ต้องวงเวทพลังจิตวิญญาณคอยช่วยเหลือ เพื่อถ่ายเทพลังจิตวิญญาณ ว่าแล้วเชียวสิ่งนี้มัน ร่างวงเวทสลักวิญญาณ ร่างวงเวทสลักวิญญาณ มันคือโรคอะไรเหรอคะ ไม่รู้เหรอ ร่างวงเวทสลักวิญญาณเป็นพรสวรรค์ระดับทองประเภทหนึ่ง อะไรนะ พรสวรรค์ระดับทอง อาการของฉันความจริงเป็นแค่สัญญาณการเปลี่ยนแปลงจากร่างวงเวทหลักวิญญาณเหรอ ร่างวงเวทสลักวิญญาณ หายากมาก โดยทั่วไปจะต้องรับสืบทอดจากบรรพบุรุษ ในบรรดาบรรพบุรุษของเธอ คงเคยมีนักเวทผู้ยิ่งใหญ่พรสวรรค์ระดับทองเกิดขึ้นมาก่อน ร่างวงเวทสลักวิญญาณหายากก็จริงแต่ว่าทั้งที่เป็นทายาทของเธอคนนั้นทำไมถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้ ในบรรดาบรรพบุรุษคุณย่าของฉันสมัยยังมีชีวิตอยู่ เธอเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ แต่เมื่อนานมาแล้วคุณย่าบาดเจ็บสาหัส จากการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมาก ยังไม่ทันได้ฝากฝังอะไรก็เธอจากไปแล้วสินะ ตายแล้วไม่ย้อนกลับ ฉันจะสอนทักษะขับเคลื่อนพลังจิตวิญญาณให้ มันชื่อว่าสามสำนึกลมหายใจวิญญาณ ฝึกให้เชี่ยวชาญเร็วๆจะได้กระเทาะเปลือกร่างวงเวทสลักวิญญาณ และอาการบาดเจ็บในร่างกายของเธอก็จะดีขึ้นเอง สามสำนึกลมหายใจวิญญาณเดิมทีเป็นทักษะของเธอคนนั้นอยู่แล้ว ถือว่าฉันถ่ายทอดมันให้แก่ทายาทเธอแล้วกันนะ ขอบคุณมากค่ะคุณไปจิน การรับรู้ของเด็กคนนี้ด้อยกว่าเธอไปเยอะเลย ผ่านไปแล้วเกือบชั่วโมงเพิ่งจะทำความเข้าใจได้ในระดับเริ่มต้น นี่มันพลังจิตวิญญาณที่เอ่อล้นออกมาจากการกระเทาะเปลือกเหรอ ของดีทิ้งให้เสียเปล่าไม่ได้ ขัดเกลา ไอ้นี่คือหินดวงดาวมืดมิดระดับกลางเลยนะ หมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ด้วยความช่วยเหลือจากพลังจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่ล้นออกมาจากตัวเด็กคนนี้ทำให้การดูดซับหินดวงดาวมืดมิดระดับกลางเร็วขึ้น10 เท่า ถือว่าเป็นของโชคดีเลยละ เอามาขัดเกลาให้หมดทีเดียวเลยแล้วกัน น่าจะทำให้เราบรรลุเป็นโปรระดับดีได้ พลังไร้จำกัดซึมซับเข้าไป ขอแค่มีพลังที่แข็งแกร่งพอ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แก้ได้ทั้งนั้นแหละ แย่แล้ว ลืมไปเลยว่าระดับความแข็งแกร่งของร่างกายยังไม่เพียงพอ ไม่มีทางแบกรับพลังงานพวกนี้เข้าไปหมดแน่ ปล่อยไว้ต่อไป ตัวระเบิดตายแน่นอน แน่ว่าช่วยไม่ได้แฮะ ลองดูก่อนแล้วกัน